การเป็นตากล้องภาพนิ่ง บางครั้งบางคราวก็ต้องไปพักต่างสถานที่ วุฒิก็เป็นตากล้องภาพนิ่งที่ต้องไปค้างคืน ต่างจังหวัดบ่อยครั้ง ครั้งหนึ่ง วุฒิไปพักที่โรงแรมทางภาคเหนือ ภายนอกโรงแรม ดูใหม่สะอาดตา พอเช็คอินเสร็จ เปิดประตูเข้าไปจะเห็นผ้าปูที่นอนสีขาวสะอาดตาหัวเตียงเป็นไม้สักฉลุลายไทยล้านนาสวยงาม วุฒิเดินเข้าไปเช็คในห้องน้ำ ห้องน้ำก็ดูสะอาดสะอ้านดี แต่แปลกตรงที่ตรง shower อาบน้ำด้านบนเป็นช่องโล่งๆเหมือนฝ้ามันหายไป ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาเลยแหงนขึ้นไปดูก็เห็นเป็นท่อเหล็กท่อน้ำปกติแต่ที่มันดูแปลกก็คือ มีด้ายสีขาวมัดกับตัวท่อไว้ลักษณะคล้ายสายสิญจน์โดยความที่วุฒิเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้วุฒิก็ทำเป็นลืมๆมันไป ทำเป็นมองไม่เห็นทำเป็นไม่คิดอะไรเพราะเขาไม่เชื่อ วุฒิก็จัดการอาบน้ำทำธุระส่วนตัว จนได้เวลาเข้านอน ขณะที่วุฒิกำลังนอนใกล้จะหลับพลิกตัวไปพลิกตัวมารู้สึกเหมือนตัวเองได้กลิ่นคาวอะไรตีเข้าจมูก จึงลุกมาเปิดไฟ เพื่อตามหากลิ่นนั้นคือ เริ่มจากการรื้อที่นอนก่อนเลย ก้มดูใต้เตียงก็ไม่เจอ พลิกผ้าห่ม หาก็ไม่เจอ เขาหยิบหมอนขึ้นมาดูพลิกหมอนกลับด้าน เจอคราบเล็กๆลักษณะคล้ายหยดเลือดก็ด้วยความอยากรู้อยากเห็นอีกนั่นแหละ เขาจึงถอดปลอกหมอนออกหมอนก็ยังมีคราบเป็นดวงเล็กๆคล้ายคราบเลือดติดอยู่ด้วย วุฒิรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนแต่เขาเหลือบดูเวลาแล้วนี่มัน5 ทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนแล้ว เขาต้องนอนเพราะพรุ่งนี้เขามีงานเช้าเลยทำแกล้งลืมๆมันไป เอาหมอนที่มีปัญหานั้นวางไว้ข้างเตียง และเอาหมอนอีกใบขึ้นมานอนแทน ขณะที่เขากำลังหลับอย่างสบายเขาก็ต้องตื่นขึ้นอีกครั้งเพราะเขาได้ยินเสียงดนตรีไทย เขาคิดในใจใครแม่งมาเปิดตอนนี้วะ วุฒิจึงขยับตัวเพื่อจะไปเปิดไฟตรงหัวเตียง แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ร่างกายเขาขยับไม่ได้แล้วตอนนี้ วุฒิคิดในใจว่า กูเพลียขนาดนั้นเลยเหรอวะ กูไม่มีแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ เสียงดนตรีไทยในห้องยังคงดังต่อเนื่อง เขาเหลือบมองโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่หัวเตียง มันใกล้มือเขาที่สุด วุฒิพยายามเอื้อมมือไปหยิบ แต่ ใช่ครับเขาไม่มีแรง เขาหลับตาและรวบรวมแรงที่มีทั้งหมดเอื้อมมือไปหยิบมือถือ ควับ เขาจับมือถือได้แล้ว แต่เขาต้องสะบัดมือออก เหี้ยอะไรวะเนี่ย เพราะที่เขาจับ ไม่ใช่มือถือ ผิวสัมผัสมันไม่ใช่มือถือ วุฒิลืมตามองขึ้นไปบนหัวเตียงตรงสิ่งที่เขาจับ เขาเห็นเป็นขาผู้หญิงที่ใส่กำไลข้อเท้า วุฒิค่อยๆแหงนมอง เขาเห็นเป็นนางรำหน้าตาสะสวย ผิวขาว ใส่ชุดไทยจัดเต็มด้วยเครื่องประดับ ยืนรำอยู่บนหัวเตียงของเขา ใช่ครับ คำถามแรกที่ผมถามคือ นางรำจะขึ้นไปรำบนนั้นได้ยังไง วุฒิบอกว่ามันอาจจะดูเหลือเชื่อนะ แต่มันคือเรื่องจริง ขณะที่นางรำรำอยู่นั้น เหมือนนางจะรู้ว่าวุฒิกำลังมอง นางรำหันหัวมาด้วยความเร็วสูง มองมาที่วุฒิ คบ แล้วค่อยๆยิ้มกว้าง กว้าง กว้างมาก และสีผิวของนางรำเริ่มเปลี่ยนจากสีขาว เป็นช้ำเลือดช้ำหนอง เบ้าตาเริ่มลึกโบ โบจนไม่เห็นดวงตา วุฒิเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องลี้ลับ สวดมนต์ไม่เป็น วุฒิได้แต่พยายามฝืนตัวเอง ลุกขึ้นมาเพื่อจะลุกหนีออกจากจุดนั้น นางรำก็ยังคงรำต่อไป นางรำรำเป็นท่าพนมมือไหว้ และนางก็หันมามองหน้าวุฒิและยิ้มให้วุฒิอีกหนึ่งครั้ง วุฒิไม่อยากมองหน้านาง วุฒิจึงหลับตา เพลงไทยเดิมจบ วุฒิลืมตาขึ้นมา นางรำหายไปแล้ว วุฒิรีบใช้แรงทั้งหมดลุกขึ้นจากที่นอน ใช่ครับ รอบนี้วุฒิลุกขึ้นได้ แต่วุฒิเหนื่อยมาก วุฒิดูเวลา เวลาตอนนั้น ตี 5 กว่าๆเขารีบเก็บของ และรีบออกจากห้องลงมาที่ล็อบบี้ ลักษณะคนเหมือนหนีอะไรมา จนพนักงานต้องถามว่า พี่เจอมาใช่ไหม เขาไม่ทำอะไรพี่หรอก แขกที่มาพักที่นี่เจอบ่อย เขาชอบมาลำโชว์น่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ขอบคุณครับ